ไอ้การทำงานคือการปฏิบัติธรรม นี่ก็เป็นสุขตลอดเวลาที่ไถนา หรือว่าถ้าต้องขุดนา มันฟันลงไปด้วยจอบทุกที มันก็สำนึกว่านี่เราทำหน้าที่ที่ถูกต้อง เป็นการประพฤติธรรม เราฟันลงไปทีหนึ่งงานมันก็เสร็จไปทีหนึ่งฟันอีกทีหนึ่งงานก็เสร็จทีหนึ่ง งานของเรากำลังเสร็จกำลังก้าวหน้าไปทุกทีที่เรา ฟันลงไป มันก็มีความพอใจมีความสุขอยู่ในการขุดนา ที่ ต่อไปจะทำอะไรจะ เป็นเรื่องของการคราด การดำการหว่านการอะไรก็ อยู่ด้วยความพอใจทั้งนั้น ออกข้าวออกรวงมา ก็ไม่ค่อยได้สนใจนักพ่อบ้านเป็นเรื่องของแม่บ้านเอาไปขาย ให้เรามันพอใจมันมีความสุขเสียแล้วเมื่อได้ทำนา มันขายข้าวได้เงินเท่าไรเราก็ไม่รู้ไม่ชี้มันแล้วแต่แม่บ้าน นี่พ่อบ้านมันก็ไปเป็นสุขกับ แม่ควายกินหญ้าลูกควายกินนมต่อไปอีก ในชีวิตนี้มันไม่มี ความทุกข์ มันเป็นการรับประกัน ความ ไม่ล้มเหลวในทางเศรษฐกิจ คือมันต้องได้ผล แล้วเราก็มีความสุข ตลอดเวลา มีดวงตาแจ่มใสพอใจในความมีชีวิตของตน นี่เรียกว่าศิลปะคือทำให้มีความงาม อยู่ในเนื้อในตัวที่กายที่วาจาที่ใจ ของชาวนาคนนั้น นี่จะมาเห็นว่า เป็นความงามอย่างมีธรรมะธรรมะที่มีอยู่ที่คนคนนั้นมันเป็นความงาม ธรรมะกับศิลปะจึงเป็นอันเดียวกันอย่างนี้ ถ้าชาวนาของเราทุกคน เป็นชาวนามีธรรมะศิลปะอย่างนี้แล้ว ก็จะอยู่กันเป็นผาสุก ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครที่ไหน ไม่ต้องสร้างให้ความขัดแย้ง กระทบกระทั่ง ขึ้นมากับใคร มันก็เลยยิ่งงามใหญ่ มันงามทั้งพวกแห่งชาวนา งามทั้งหมู่บ้านแห่งชาวนา เย็นตาเย็นใจแก่บุคคลผู้ได้พบเห็น นี้เรียกว่าการแสวงหาทรัพย์ ก็มีศิลปะคือความงาม ทีนี้การบริโภคใช้สอยทรัพย์นั้น ถ้ามันใช้ไปในทางอบายมุข มันก็ไม่มีส่วนที่จะงาม นั้นต้องใช้ไปอย่างถูกต้อง แล้วมันก็งาม ไม่มีเรื่อง กินเกินใช้เกินบริโภคเกินอะไรเกินอย่างที่เป็นกันอยู่ จนทรัพย์สมบัติ ที่เป็นรายได้นั่นไม่พอกับรายจ่าย นี่มันก็ไม่งามอย่างยิ่ง เพียงแต่รายได้ไม่พอกับรายจ่ายมันก็เป็นความไม่น่าดูอย่างยิ่งมันก็เรียกว่าไม่งาม เพราะเขาใช้ไม่เป็นเขาก็กินไม่เป็นบริโภคไม่เป็น เนื่องมาแต่การแสวงหาก็ไม่เป็นคือไม่งาม แล้วมันก็ไม่งามมาถึงการใช้จ่ายหรือการบริโภค มันการบริโภคปัจจัย ในลักษณะที่ถูกต้อง และพอดีนั่นน่ะ เป็นความงาม แม้แต่กินข้าวสักคำหนึ่งก็มี ลักษณะแห่งความงดงาม คือไม่มีกิเลสตัณหาไม่มีความตะกละไม่มีอะไรที่เป็น เรื่องให้มันดูแล้วมันน่าเกลียด การบริโภคโดยส่วนใหญ่ หรือโดยส่วนย่อยรายละเอียดอะไรอะไร มันก็ดูงามไปหมด ครอบครัวนั้นบริโภคใช้สอยทรัพย์สมบัติในลักษณะที่ ใครมองเห็นแล้ว ก็เคารพนับถือและเลื่อมใส นี่เรียกว่าเขามีศิลปะในการบริโภคมีความงามในการบริโภค ที่ในการสะสมมีไว้ เป็นหลักทรัพย์ก็ทำถูกต้องตามหลักการคือว่ามันจะต้องมีส่วนที่สะสมเอาไว้เป็นหลักประกัน นั่นมันก็เป็นความงามอยู่ในตัวมันเองแล้ว แล้วก็สะสมไว้อย่างที่เรียกว่า จริง หรือตรงต่ออุดมคติ ไม่เอาไปทำอบายมุข หรือทำอะไรมันผิดหลักของการ สะสมไว้ เป็นหลักประกัน เขามี คำพูดเลยไปถึงว่า สะสมไว้สำหรับชาตินี้ยังไม่พอ ยังต้องสะสมไว้เพื่อชาติหน้าในอนาคตอีกด้วย นี่ถ้าทำถูกต้องตามความหมายมันก็ยิ่งงดงาม เพราะคำว่าชาติหน้านั้นนับตั้งแต่นาทีนี้ไปมันก็เป็นชาติหน้าไปหมด ปัญหาอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นในอนาคตแม้แต่ชั่วโมงหน้านี้ มันก็แก้ไข ได้ อย่างถูกต้อง และทันแก่เวลา แต่การสะสมทรัพย์สมบัติ มันต้องงดงามถึงขนาดนี้ อย่าให้มันโง่จนยุ่ง จนต้องหยิบต้องยืมต้องกู้กันให้มันปั่นป่วนไปหมด มันไม่ควรจะมี ถ้าว่า มีสติปัญญากระทำมาอย่างถูกต้องตั้งแต่ต้นแล้ว มันจะไม่มีความโกลาหลวุ่นวายในทำนองนั้น เพราะฉะนั้นขอให้ กระทำ อย่างดีที่สุดคืออย่างมีศิลปะ ในการหาทรัพย์ก็ดีในการบริโภคทรัพย์ก็ดีในการ สะสมทรัพย์ไว้ก็ดี จะต้องมีสติ ป้องกันความผิดพลาดได้ ทุกขั้นตอน สตินี่หมายถึงมันมีปัญญารวมอยู่ด้วยไอ้ธรรมดาคนเรามันก็รู้จักคิดรู้จักนึกรู้จักผิดถูกชั่วดี ส่วนนั้นมันเป็นปัญญา แต่ถ้าไม่มีสติแล้วปัญญามันไม่รู้ว่ามันไปคลานงุ่มง่ามอยู่เสียที่ไหน มันไม่มาช่วยแก้ปัญหาทันท่วงที นั้นจึงต้องมีสติคือสิ่งที่ไปดึงปัญญา เข้ามาใช้ให้ทันท่วงทีที่มันเกิดปัญหา ถ้า สติเอาปัญญามาได้ทันท่วงทีฉับไวอย่างนี้ ปัญญานั้นเปลี่ยนชื่อใหม่ แทนที่เรียกว่าปัญญา กลับได้ชื่อใหม่ว่าปฏิภาณ ปฏิภาณนั่นก็เป็นปัญญาชนิดหนึ่งคือปัญญาไวปัญญามาทันท่วงที ไม่ใช่ปฏิภาณลมปากเล่นลิ้นโกหกหลอกลวงนั่นมันเป็นปฏิภาณของคนพาล ถ้าปฏิภาณที่แท้จริงตามหลักธรรมะแล้วคือปัญญาที่มาไวมาทันท่วงที จนสามารถพูดออกมาได้ทันควันและถูกต้อง